เดี๋ยวขาตุ้ยขาเดียวว่าสั่น
แม่น
เอาเลยครับสิจิ้มขาตุ้ยอ่อม
มาหอดพอดีจังหวะพอดีเด้
อ่อมกบ นะครับ อืม
โอ้ได้กินกบยำเนี่ย
สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม มื้อนี้วันที่สองนะครับ หลังจากไปวัดกินข้าวกินน้ำ ยิ้มน้ำสำราญเรียบร้อยก็เลยเอา มามาออกมาหาน้าตี๋นะครับมาหาน้าตี๋นะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งสวนผักของน้าตี๋เนาะ อันนี้บักทั่วครับ กระโปงเลยได้แตกยอดแล้วแตกยอดแตกยอดแตกงานะครับ บักทั่ว เป็นบักทั่วซักข้างไว้เรียบร้อยเนี่ยซักข้าง ซักข้างบักทั่วพร้อมที่จะขึ้นเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยว อันนี้อันเนี้ยนั่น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  อันนี้เป็นหมักแตงนะครับเป็นหมักแตงน้าตี๋นี่ ที่ปลูกไว้มือเมืองแต่มางวดก่อนเนาะ อันนี้เป็นแปลงผักคะน้า อันนี้เป็นผักคะน้า อันหมักทั่วหมักแตงผักคะน้า อันนี้เป็นผักสลัดนะครับเป็นผักสลัด ผักสลัดผักสลัดหนึ่งสองสามสี่แปลงห้าแปลงผักสลัด ก็ต่อไปทั้งพ้นก็ที่เป็นผักอย่างน้อนี่เนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ผักกวางตุ้งนะครับอันนี้เป็นกวางตุ้งสองแปลง กวางตุ้ง แล้วเหลียวเห็นอยู่ไอ้ทั้งไอ้ ที่แปลงแปลงไอ้แม่พันธุ์มันผล เห็นมีผักกาดกาดขาวอยู่นะครับผักกาดขาว ทั้งผลเป็นเขาเขาหน้าปังนะครับ เขาหน้าปังก็เกิดขึ้นแล้วล่ะตัวหลังนกเขาตี มีสายนี้ด้วยครับนี่เห็นป่ะครับสาย สาย โอ้นทั้งสีสั้นในเบิ้ง <laughs> เป็นเป็นไปสั้นอ่าสั้นสายแล้วก็ย่ำนกมากินเขา ก็สั้นเนาะ มือแรงนะครับ มือแรงสีออกมาหาน้าตี๋ออกมาออกมาหาน้าตี๋ไว้วะ หากระปิบไว้เด้อวะ หากระปิบไว้เดี๋ยวมือแรงช่วงอันแม่ค้า อันเปิดตลาดนะครับ ช่วงตลาดเปิดแม่ค้าขายไก่มาขายกับสี ซื้อโตไก่ ซื้อโตไก่มาให้น้าตี๋ เฮ็ด อันไก่ไก่อบฟางสู้กินนะครับ ที่จริงก็ว่าที่พากันล่อง ล่องเฮ็ดกับไอ้พ่อใบเตยละแล้วก็เลยว่าโอ้บ่บ่บ่มันบ่คัก <laughs> มันบ่คัก กะเอาบรรยากาศ ให้น้าตี๋พาเฮ็ดก่อนเพราะว่าน้าตี๋เคยเฮ็ดตั้งแต่พุ่นตั้งแต่ ตั้งแต่ สมัยอันตาอุบ่ทันได้เฮ็ดเฮียนพุ่นแหม อ้าวหลานน้อยก็มาด้วยเด้เนี่ยหลานน้อยอ้าวสวัสดีค่ะ ครับ เลยพาเบิงบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับย่ำหลังจากเข้าหน้าป่าแล้ว มันก็สิ อัน แห้งๆแรงๆทีแล้วครับ ผุนหมาอีวัดนะครับหมา เห็น รถมาจอดแกงหางดิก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 จำได้นะครับหมานี่จำได้จำได้นี่เห็นบ่ วัดวัดวัดอันนี้ <laughs> มาอีวัดนะครับ อ่าคิดฮอด เอฟ ซี นะครับผู้ เพิ่นตั้งชื่อให้นะครับมี เอฟ ซี เฮาเด้ตั้งชื่อให้นี่ครับนี่อีวัดนี่ ทำหมันเรียบร้อยนะครับหมาตัวนี้ทำหมันนะครับ หมา อยู่กับเจ้าของนะครับบ่มีไปไสบ่หนีไปไส แม่นเจ้าของบ่อยู่บ้านก็เฝ้าอยู่นี่แหละครับ คุณสาน้ำ สาเอิ้นว่าหนองใหญ่ครับอันนี้ หนองใหญ่มีบัวมีปลามีหยังแล้วตั้งแต่ภูมิปัญญาของคนที่มาหากินเป็นหนองสาธารณะ ตั้งแต่สมัยหนองคึกฤทธิ์ครับ คึกฤทธิ์สาคึกฤทธิ์นะครับ หนองใหญ่เด้เอิ้นว่าหนองใหญ่ครับหนองนี่ลึกนะครับลึก ตั้งแต่ จาก ฟังเนี่ยลงไปฮอดนะครับก็ประมาณสามเมตรนะครับเนี่ย ประมาณสามเมตรสามเมตรกว่าๆนี่เด้สวนผักน้าตี๋เห็นบ่ มางวดก่อนนี่มันบ่เขียวเด้ อันนี้เป็นเบี้ยที่สิเอาไปบง อันนี้เป็นผักกาดขาวผักกาดห่อละ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดแปลงก่อนเฮ็ดแปลงเฮาค่อยแล่นออกมาเอา มันจังค่อยบ่เหี่ยวคือยามมื้อแลง ขุดแล้วแล้วอีหยังเรียบร้อยเบิดบาดสิบงคือมาลกเอาไปปั๊บลงดินรถ หลายครับหลายหลายหลายอันที่พอดีบ่ได้วันนะครับก็ที่มาเอาพันธุ์จากน้าตี๋ละ เนี่ยสองแปลง อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้ง นี่เด้อันที่เอาลงแล้วเห็นบ่นี่ นี่ผักกาดหอยามมันใหญ่ก็เอาหาแนวมามัดไว้ อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวจักหน่อยก็ได้ได้เก็บแล้วนี่ ชีลาว อันนี้ ผักหอมเปรย์ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ผักอ่าสลัดนะครับ นี่เป็นผักไอ้หอมป้อมอันนี้มันสิออกดอกมีแต่ออกดอกแล้วเป็นหมากแล้วก็มี แล้วบ้านนี้ก็ที่คงจะเอาเก็บในมันละวานต่อ อันนี้ผักบุ้งจีน อันนี้ผักบุ้งจีนครับ ทั้งพุ่นบักเขือบักแข้งบักฮุงบักหอยทั้งพุ่น น้าตี๋ก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> ไปหาน้าตี๋จังหน่อยน้าตี๋กินข้าว อันนี้ เอาเนื้อกินของกินกับย่อมวัดมาส่งให้เรานะครับ เมีย เชียบอ่าสวัสดีครับน้าตี๋
ครับ ครับสวัสดีครับกินข้าวทั้งวันครับ
<laughs> นี่
ดีเนี่ยลุงเอามาให้กอดไข่มาตะวัดหมดละ เออปลาน้องนี่เนี่ย
อ่า ปลาน้องพูดอ่ะ
ปลาน้อง
อันนี้ปลาไส้ม่องเนาะ
ปลาไข่ม่วงน้องอย่างละอืม
ปลาไส้ม่องหากินอยู่กับบ้านกับซองเจ้าของ
นกแพ ตัวทั้งสองตัวกินว่าดอกสองคนผัวเมียนึง
นี่แหละครับบ่ต้องไปเอียงไรหรอกครับ อ่าซ้ำนี่ความสุขมันก็เกิดเด้ความสุขอยู่เกิดอยู่กับตัวคนเนาะน้าตี๋เนาะ
อ้อมกบนี่อ้อมกบนี่
อ่า
อืม
ออมกบ
ขาตัวเอ็มหรอ
ขุด ขุดบ่หรือไตนี่
เอาย่างเบิ้งน้ำไม่ได้เห็นต้องทดนั่งทดปวดอยู่หัว
ว่านั่งตรวจปวดด้วยกับคุบ
แต่ที่แต่ที่เอาขึ้นแล้ว
<laughs> เออ
ทำดูบักเต้ นะครับขอกัน
อ่ะ การใช้ชีวิตของคนเนาะ
เนี่ยเอาลองบ่เนี่ยเอาขาตัวนึงเนี่ย
ห่วย
ไปบักเต้มีขาเดียวเอ้ยเหลือเท่านี้มึงเบิดแล้ว
คือจัง บ่ มามามา
อืมเอา
เอามึงจะอ๋อ
ขาเดียวเนี้ย
เดี๋ยวขาตุ้ยขาเดียวว่าสัน
เนี่ย
เอาเลยครับสิจิ้มขาตุ้ยอันออม
มาหอดพอดีจังหวะพอดีเด้
ออมกบ นะครับ อืม
โอ้ได้กินกบยำเนี่ย ใหญ่นึงโอ้ยก็กี่วางในน้องปูนึงฟักอยู่สิอ้อมเก็บฟักใส่ไม้อย่างนี้มาขอซื้อร้อยหนึ่ง
อืม
ตัวเดียวไหม
ขอซื้อกบร้อยหนึ่ง
อืมอันหนึ่งมาขายให้
อืมกบธรรมชาติบวกก็บวกคือกบเลี้ยงนี่
เนี่ย
เนื้อมันเนี่ย ความแน่นความเข้มข้นความนัวของมันสิบ่คือกัน อันนี้ไม่ได้กินกบบ้านนะครับ
ไปกัน ไปกันเนาะ
ย่างเขาตลาดได้กินรสกบนะครับได้กินเลย บ่อึด ปลาเจ้าเสียวตัวใหญ่ซ้ำใดแต่ว่ามันบ่คือของธรรมชาติ แล้วก็ยิ่งเฮาหาเองได้เนาะน้าตี๋เนาะ
ธรรมดา
หาเองได้ แต่หาอยู่หากินสู้ลูกสู้เต้า
ตัวน้อยก็ท่วงแสบท่วงอิ่มท่วงง่วงเนี่ย
<laughs> ยงเสียเบิ่งเบิ่งหมังอยู่เล่าเอา
ครับ
เบิ่งเนี่ยเราเราก็นอนอยู่นี่ล่ะ เป็นเถียงหน้านะครับ
ทางเรียนลูกเมียของมาบ้านนอนบ้านเมีย
เรื่องที่เขาไม่นอนในบ้าน
เจ้าของนอนอยู่ละ
อืมทางในบ้านก็ลูกเต้าอยู่เนาะ
ลูกเต่าอยู่หัน
ลูกเต้าเป็นผู้อยู่ทั้งเฮาก็มาอยู่นี่เฝ้าให้เฝ้าหน้าเฝ้าหัวเฝ้าสวนนี่นี่
ไม่มี ไม่ปืนมีไฟแล้วก็เลยว่าไปข้านเข้าไป
มื้อแลงก็จังว่าออกมาหาน้าตี๋ล่ะครับบอกเลยว่าเออ ได้ไปไสบ่มื้อนี้ว่าซั่นบ่บ่ว่าซั่นกันบ่มื้อแลงจักประมาณจักบ่ายสามเด้อ
นี่ละ
อันแม่ค้าว่าซั่นน่ะแม่ค้าเขาเปิดตลาดเขาเขามาขายของสิซื้อซื้อไก่เป็นตัวเนาะไก่เอาไก่พันธุ์ดีเนาะ
กัน อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
การไก่ไก่ไอ้ไก่บ้านนี่มันสิสุกง่ายบ่
ไงกันละ
คือกันมันบ่ แต่ว่าไก่บ้านมันสิหยาบเนาะ
นี่หยาบคือ
เอาไก่พันธุ์ดีกว่า
ไปปั่นตุ่มออมมาหลับคือ
เอาเสียวไก่พันธุ์ตัวงามๆนะครับตัวบ่เอาตัวใหญ่หลายดอกเอาตัวงามๆพองามจักจักสองตัวเนาะ ก็พอได้สู้ให้ลูกให้หลานกินน้ำเด้ นะครับกติมากินข้าวซุ่มข้าวแรงกันอยู่พี่ละครับมื้อแรงมื้อแรงนะ อ่า คลิปนี้ก็ยาวเลยเลยเข้าเก้านาทีอ่ะ ก็คงจะซ้ำนี่แหละครับแล้วก็จะเข้าไปเคลียร์ทั้งในบ้านไปเหตุการณ์เหตุงานในจักหน้อยก่อนเนาะ นะครับหลังจากมื้อเช้าไปวัดไปว่ามาวันพระวันเจ้าเด้มื้อเช้านี่ไปวัดไปวัดบ่ฮู้จักเด้บ่ฮู้จักก่อนวันพระเด้ไปซื่อๆไม่ไปรวดเด้
มือพา ไปอืมย่ำไปกับปลด
อ่ากว่าว่าสิไปมื้อวันที่สองเป็นหยังมื้อวันที่หนึ่งบ่ไป เกิดว่าวันที่หนึ่งนี่คนที่ไปหลายเด้ คนที่ไปวัดหลายก็ไปทำบุญวันขึ้นปีใหม่อันนี้วันขึ้นปีใหม่เฮา
แต่ที่ของไปกัน
ไม่ได้ทุกปีละ
แต่วันป้าไงก็บ่ไปแค่เดียวมันยังดี
อัน ก็มันคนหลาย
ว่าคนหลายแนวอยู่เรากินมันก็หลาย
เออ คิดอยู่
แต่มือธรรมดาพันบ่ใครมีไม่ออกคำเดียวที่สาหาคนนึงแนวกินก็บ่ได้
มันบ่มี ตั้งแต่คนเคียนพระเขาก็บ่มี
ก็เลยว่าเออ อืมก็เลยว่าสิไปจังสั่นละจังค่อยจิต
อันนี้ครับเกิดว่าวันที่สองคนบ่ไปดอกที่ว่าซั่นเนี่ยตัดใจวันพระกับคนไปคือเก่าก็ดีนะครับได้รับศีลรับพรได้ได้รับศีลนะครับวันพระก็ได้รับศีล
อืม
รับศีลรับพรก็ชำระล้างหรือว่าล้างช่วยล้างหยังไปในปีเก่าอ่า รับศีลแล้วมันกับพองใสดีเนาะนาทีเนาะก็คือว่า
ก็แล้วแต่คน
แล้วแต่คน
บอกว่าถือ
คนคนรับศีลก็นบมือซื่อๆก็มีเห็นบ่
ว่า
นบมือเว้าเว้าอย่างอื่น
ทั้งทั้งน้ำมั่วยังสินะทั้งปากคุยกันนี่โอ้ยมันก็บ่มีหยังแล้วนี่ว่าเจ็บได้
อ่า
ผู้ขายเห็นหรอกว่า
<laughs> ก็มีมีนะครับ
นี่
ถ้าผู้ตั้งใจนะครับแม่นบ่ไปวัดกะโอ้ซ้ำพระหัวดำพอดีเนาะ
สังเกตยังไงตัวผู้ใดไปวัดไปว่าหน้าตายิ้มเบิบ
อ่า
จิตใจเบิกบานถึงบ่คิดหยังหลายหั่นเพื่อนได้บุญ อืมผู้ใดไปจะนึงละนาคำออกมาหั่นโอ้ยจักสิได้หยังแล้วล่ะบ่
<laughs> อ่า
จักสิวางได้ก็แล้วแต่ใจของคนดอกอันนี้
โอ้ โอ้ประมาณนั้นโอ้นี่สายไฟเงาตัวนี้
เอ๊ะ
กาว่าเที่ยวไปเอาสปอตไลท์มานำสปอตไลท์มานำมาไต่อัน
อืมเงาเลย
มาขันมันคำก็สิได้อัน
เดี๋ยว
เอาหมดสิบ่ได้หาปลั๊กไฟมานำเห็นแล้วบ่บ่ต้องหามานำ
มีอยู่คนสายดังก็มีนี่แหละ
โอเค เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับออกมาหาน้าตี๋เนาะในในเสาร์มื้อนี้วันที่สอง
ปั่นเขาจน ปั่นเขาจนเตี้ยหน้ากวางได้ร้อยนี่
ก็ถือว่าปีใหม่อ่ะ ก็มาสวัสดีปีใหม่อ่ะในปีใหม่นี่ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ่ามีความสุข
ครับตัวอืมตัวปูตัวน้ำรับไปอืม
ให้โชคให้มัน ให้โชคให้มันให้ร่ำรวยต่อไปทั้งหน้าเนาะ
เอา
ฮะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็นาทีก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดี